เฮียเอาขาวคนน้อย จัดไปไอ้หนุ่ม
โอ้วันนี้อะไรวะ งานก็เยอะทำงานก็เหนื่อย หัวหน้างานก็สั่งงานอะไรเยอะแยะ อยากกลับบ้านไปนอนว่ะเรียกแก๊ปไปดีกว่า เหนื่อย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 อยากนอน
เฮ้ย ร้อนก็ร้อน เหนื่อยก็เหนื่อย หิวก็หิว เมื่อไหร่จะมีลูกค้ามาสักทีวะ เอ้า มาพอดีเลย
พี่ครับพี่ครับ ผมมาถึง วันนี้เขาแบบซิ่งๆเลยนะพี่อยากกลับหอแล้ว
ไปไหนครับ
ผมอยากกลับไปนอนแล้วผมเหนื่อยผมไม่ไหวเลย
เดี๋ยวครับได้ครับ
ขอซิ่งๆนะพี่
ได้ได้ครับ
จะได้กลับไปนอนเร็วๆ นะครับ ไปครับครับครับ อ๋อขอบคุณครับพี่โอ้โหเร็วทันใจจริงๆสุดยอดครับ
ครับผม เว้ย
ไปเลยเลย โอ้ยวันนี้เหนื่อยมากโอ้ยถึงหอสักที จะได้หลับจะได้นอน เออ
เฮ้ยมาโกงมึงลุกทำไม
ยกไอ้ยังไม่ยกแล้วพี่ปีนะยกแหละปุ่นไอ้ฟุกปุ่นยกแหละ
เสียงอะไรวะ
วู
โอ้
โอ้เสียงดังขนาด
้ยกแหละยกยกยก
ยเมาเลยเมาเมามานี่
โอ้ยพวกนี้กินเหล้ากันเนี่ยดูทรงแล้วเนี่ยโอ้
ใจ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 
ทำงานมาเหนื่อย
ใจใจใจเดี๋ยวตอบไปได้พี่
ไอ้เมาแล้วเนาะ
เอาไงดีวะ
โอ้ขออ่อนแต่เมื่อกี้พี่
จะออกไปห้ามก็ไม่กล้า
เอาอีกเอาแฮมเอาแฮม
กลัวมีเรื่อง
ไอ้ห่างลูกหลังไอ้แล้ววะเนี่ย
กลัวเขามีอะไรด้วย
เออขออ่อนเนี่ยเมื่อกี้กินแล้วนะกินแล้วนะ
คนก็เยอะ
เสียดายเราวะ
ขออ่อน
งั้นโทรเรียกเจ้าหน้าที่ตำรวจเลยดีกว่า
ไหวแล้ว สามกลมไหม
โทรหาเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ไอ้ห่างวะ
โอ้ขออ่อนแต่
โอ้มาอยู่มาอยู่บ่ไหวแล้ว
สักกลมสักกลมสักกลม
บ่ไหวแล้ว
ฮัลโหลครับ
เดี๋ยวก็แยกสักกลม
คุณตำรวจครับ
มาเมียนะ
ฮัลโหลครับ มีอะไรให้ผมรับใช้ครับ
เออพอดี
ไม่ห่างเลยกินน้อยเมื่อกี้นะไหวไหว
มีข้างบ้านเขาเสียงดังนะครับ
ไหววะ ไหวไหว
ได้ครับแม่
กินนะกินนะ
เสียงดังมากเลยครับ ผมจะออกไปห้ามก็ไม่กล้าครับ
โต้ง
กลัวผมมีเรื่องมีปัญหา
มาได้พี่ไปรูปหลังให้พี่ใน
โอ้มาห่างยัง
ไอ้คุณเจ้าหน้าที่ตำรวจครับช่วยมาดูหน่อยได้ไหมครับ
โอ้ย ไหวแล้ว
กระจอกแต่กินอีละห่างนะอื
อยู่เอ่อที่ซอยตรงข้ามร้านหมูกระทะเอมมี่ครับผม
อ เอาไหมเอาไหมเอากลมเอากลม
เอาน้ำมาล้างปากกันนะ
พอพอ
ใช่ครับใช่ครับ
วะ
ได้ข้างล่างเลยเรา
ข้างบ้านเสียงดังใช่ไหมครับ ครับครับ ได้ครับ เดี๋ยวผมรีบไปครับ
โอเคครับโอเคครับ
กินเหล้าตรงล่างเลยเรา
เอาขอบคุณครับ
พี่นะดอกกระเจียว
ใส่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 
อ๋อ
ทีม
ยงยง
ทีนี้มาได้
สวัสดีครับ ผมสิบตำรวจตรีธนากรพลเดชผบหมู่ป้องกันและปราบปรามสภ.ป่าสัก ผมได้รับแจ้งเหตุมาว่ามีคนเสียงดังบริเวณนี้ ขอให้พวกคุณเบาเสียงลงหน่อยได้ไหมครับ
ผมไม่ได้เสียงดังเด้
ผมไม่ได้เสียงดังนะคุณตำรวจ
ไอ้ยังคิงคิงมาหาป้อเนี่ย
เออ
ไม่เสียงดังสักหน่อย
ผู้ใดเป็นคนบอก
ไปไปไป
ผู้ใด
เออ บุญไปบุญไป
ผมไปตรวจบริเวณนี้หมดแล้ว แถวนี้มีแค่พวกคุณกลุ่มพวกคุณ คุณจะไปกล่าวว่ากลุ่มไหนอีก
เสียงดังยังอยู่นี่มันก็มีสมีแหละ
เออ
เจ้าจะเอาเงินอยู่บ่ ฮะแล้วก็พานกลับไปนี่เยอะบาทนี่
เออ เวียนมาเนาะมาเนาะเออ
เอาวะ
คุณทำแบบนี้ไม่ได้นะครับ แบบนี้เป็นการติดสินบนเจ้าพนักงาน เป็นความผิดทางอาญานะครับ
มันติดสินบนยังไงกูหูจักด้านบนล่างนี่ล่ะมึงบอกเอาไหนมึงเอาไหน
เพื่อนเพื่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขออนุญาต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 
ลงไปครับ ยินครับคุณตำรวจ
จูมือให้เห็นจูมือให้เห็น
ยินครับ
เอา ขออนุญาตครับขออนุญาตขออนุญาต
ยินครับ
เดี๋ยวนี้มันทำร้ายเจ้าพนักงานนะครับ อันนี้ปืนใครครับ มีทะเบียนไหม
บ่มีบ่มี ปืนเพี้ยนปืนเพี้ยน
งานนี้คุณโดนหลายข้อหาแน่ งานนี้นอนยาวบอกเลย
มาดิโอ้โหไปใส่
ขออนุญาตนะครับ
นี่โอ้โหใส่นี่
ขออนุญาต
เฮ้ยกูเนี่ยเฮ้ย จังทนายจังทนายอื่นทนายไหม
ทนายฮะ
ไปไปไป
แล้วเจอกันใหม่ซีซั่นหน้า สิว่าบนยังมันมูจะต้องบนล่างอ่ะ ไม่ได้เสียงดังนะตำรวจ
เดี๋ยวออกมาออกมา